สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนอะที่อยากจะหายไวๆ ดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึง แตงกวานะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้หรือเปล่า จริงๆแล้วก่อนหน้าเนี่ยผมเคยพูดเรื่องแตงกวาไปแล้วนะครับผม แต่ว่าพอดีผมได้ข้อมูลใหม่ๆมาเพิ่มเติมนะครับผมก็เลยอยากจะอัปเดตนะครับ มา ก็ เรามาดูค่า pH ของแตงกวาก่อนดีกว่า ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่า 7 แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวชิ้นนั้นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม แล้วก็ค่า pH ของแตงกวาจะอยู่ที่ 5.45 นะครับผม มันต่ำกว่า 7 ใช่ไหม แต่ว่าถ้าหากมันยังอยู่ในเกณฑ์ 5 6 7 เนี่ย จะอยู่ในเกณฑ์ที่กินได้ ดังนั้นค่า pH 5.45 ของแตงกวาเนี่ย กินได้นะครับผม กินได้ แล้วก็ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเวลาเรากินแตงกวาใช่ไหม ความเป็นจริงเราบ้านเราส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเครื่องเคียงมากกว่า แก้มัน ในข้าวมันไก่หรือว่าแก้มันในของทอดนะผมก็เห็นเครื่องเคียงนั้นเลย คือกินอย่างนั้นได้เลยนะครับผม คือเป็นกรดไหลย้อนก็กินอย่างนั้นได้เลย ไม่ต้องไปปรุงหรือว่าไม่ต้องอะไร แล้วก็ ข้อมูลใหม่ที่ผมจะมาอัปเดตนะครับ คือ 5.45 มันมีกรดใช่ไหม แต่ว่าแตงกวาเนี่ย มันจัดว่าเป็นอาหารอัลคาไลน์ครับผม อาหารอัลคาไลน์คืออะไรเดี๋ยวมีคนถาม อาหารอัลคาไลน์คืออาหารที่สามารถเปลี่ยนสมดุลในกระเพาะเนี่ย จากกรดให้เป็นด่างได้ ถือว่าช่วยในเรื่องกรดไหลย้อนได้ดีมากๆเลยนะครับผม คือเปลี่ยนจากกรดกรดที่มันกัดเซาะกระเพาะเราหรือถ้ามันมีเยอะมันก็กลายเป็นกรดไหลย้อนได้ คือมันสามารถเปลี่ยนจากกรดเป็นด่างได้ ถึงแม้มันจะ มีฤทธิ์ที่แบบเปลี่ยนไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ถือว่ามันก็เปลี่ยนได้ แล้วก็ช่วยในเรื่องกรดไหลย้อนได้ด้วยครับผม ซึ่งที่มันแปลกมากๆนะครับผม เพราะว่าอาหารอัลคาไลน์เนี่ยปกติค่า pH มันต้องประมาณ 7 8 9 ไปประมาณนั้น แต่ว่าแตงกวาเนี่ยค่า pH มันอยู่ที่ 5.45 แต่ว่าเป็นอาหารอัลคาไลน์โอ้ นี่คือค่อนข้างแปลกเลยนะครับผม จริงๆแล้วก่อนหน้าเนี่ยผมได้พูดว่าแตงกวากินได้ไม่เป็นกรดไหลย้อน กินไป ก็ไม่ได้ทำให้กรดไหลย้อนแย่ขึ้น ก็คือเป็นกรดไหลย้อนกินแตงกวา ก็กินไปแต่ก็ ไม่ได้ทำให้กรดไหลย้อนแย่ขึ้น แต่ว่าจากข้อมูลใหม่เนี่ย จากเว็บ Food FAQ เนี่ย คือแตงกวากลายเป็นว่ากินแตงกวาช่วยเรื่องกรดไหลย้อนครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่ได้พูดว่ามันช่วยนะ ก่อนหน้านี้ผมพูดว่าจากข้อมูลนะ อีกเว็บนึง ก่อนหน้านี้ผมพูดว่ากินแตงกวาไป ก็ไม่ได้ทำให้มันดีลง หรือแย่ลง แต่ว่า จากข้อมูลใหม่นะ แตงกวาช่วยเรื่องกรดไหลย้อนครับผม นั่นคือกินแล้วดีขึ้นนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามนะครับผม ในบทความเนี่ยก็ได้เพิ่มเติมว่า ตอนกินก็กินเปล่าๆนะ ไม่ต้องไปจิ้มน้ำสลัด ไม่ต้องไปใส่มายองเนสอะไรอย่างนี้ ถ้าหากจิ้มเยอะๆเนี่ย ก็ทำให้เป็น ก็เพิ่มน้ำหนักได้ผมก็คืออ้วนนั่นแหละครับผม สรุปคนเป็นกรดไหลย้อน กินแตงกวาได้และแตงกวา ก็โทษครับ และแตงกวาก็ช่วยเรื่องกรดไหลย้อนให้ด้วยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ